ครับวันนี้เราพามาชมเขาดักปูกันที่ มณีแดงโฮมสเตย์ครับหรือ Red Ruby โฮมสเตย์ครับ
อ่า
นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ลอบครับลอบ
ลอบนะครับ
ฮะ
เอาไว้ดักปูอะไรครับวันนี้
ดักปูดำฮะ
ดักปูดำครับ
ครับ
ต้องดักตอนไหนครับปูดำอย่างเงี้ยครับ
ก็ช่วงถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้เราก็ดักได้ตลอดเวลาฮะ
ครับ อ๋อดักได้ตลอดเวลาเลยอันนี้คือเป็นนาที่เรียกนาปูใช่ไหมครับ
ครับผม ฮะอันนี้นา
ที่เราเลี้ยง
ครับ
ครับแล้วเราใช้อาหารอะไรดักมาครับวันนี้
เอาปลาฮะ มีปลาโม่ฮะ เรามาใส่อวนแล้วเราก็
ขอชมหน่อยได้ไหมครับ
อ่า ปลาโม่ฮะ
โอ้จับมาจากไหนครับวันนี้
อ่า ปลาเนี่ยฮะ
ครับ
ซื้อเข้ามาฮะซื้อมาฮะ
ขอดูหน่อยนะขอดูเนื้อปลาหน่อยได้ไหม แล้วเอามาสับเหรอครับ
โม่มาฮะ
โม่มาเลยแล้วผสมกับอะไรครับอาหารครับ
อ่า ผสมกับอาหารกุ้ง
อาหารกุ้งนี่แล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะครับลองทำให้ดูหน่อยครับ
<laughs> อ่า อ่าปั้น
นี่ครับ ถ้าเราจะดักปูนะใช้วิธีนี้
อ่าฮะ ปั้นก้อนฮะอวนมาอันหนึ่งฮะ
ปั้นเป็นก้อนนะครับ
อวนมาอันหนึ่ง ครับ แล้วเราก็ห่อนะฮะปั้นปั้นก้อนเราก็ห่อนะครับ
นี่ ครับนี่ครับเอาปลาใส่
อ่า อ่าปลาละ
โม่ใส่ลงไปในอวน
อ่าครับผม
ครับ
พอ
แล้วก็
อ่า พอเสร็จแล้วเราก็เสียบในลอบฮะ
ในลอบนะ
อ่า
ในลอบที่เรา
ถ้าลอบที่เราจะดักครับ
แล้วก็ปิดนะครับ
แล้วเป็นงาน
แล้วเดี๋ยวปูมันเข้ามากินยังไงครับ
ก็เข้าตามงานนะฮะ
อ๋อตามช่องมาก็จะเข้ามากินอาหารแล้วก็จะออกไม่ได้ทีนี้
ครับผม อ่า ออกไม่ได้ฮะ
นี่ครับตอนวิธีดักเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาจะดักกันยังไง
เราก็โยนลงไปฮะประมาณสัก
ครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้วก็กู้ฮะพอกู้เราปล่อยไว้ฮะ แล้วเดี๋ยว
แต่ถ้าเป็นปูที่อยู่ตาม ป่าชายเลนนี่นาน
ก็ถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้ฮะประมาณ8-9 เดือนฮะ
แล้วถ้าเป็นป่าชายเลนทั่วไปนานไหมครับ
ก็มันโดยธรรมชาติแล้วมันจะไม่นานมากอะฮะปูโตแต่นี่เราเลี้ยงก็ใช้เวลาหน่อยฮะ
ครับ
อ่าฮะ